สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันอังคารที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดมินจะมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ล่าสุดวันนี้ แปด มิถุนายน หกสี่ มีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นั้นนะครับ มีข้อมูลถูกอัปเดตเรียบร้อยนะครับ รายละเอียดสาระสำคัญมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของการลงทะเบียน เดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพหรือท่านใดฟังผมแล้วยังไม่เก็ตก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วท่านผู้ชมจะเอ่อเห็นข้อมูลการอัปเดต แล้วก็ขั้นตอนวิธีการในการเตรียมตัว ส่วนบางเรื่องบางอย่างนะครับ อาจจะยังดูกำกวมอยู่ ก็ต้องรอความชัดเจนจากกระทรวงการคลังเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพและข้อมูลที่มันถูกอัปเดตใหม่ในเว็บไซต์คนละครึ่งกันเลยครับ
ครับเมื่อท่านผู้ชมเข้าสู่โปรแกรม Google Chrome หรือว่าโปรแกรม Firefox นะครับก็ให้พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับเมื่อพิมพ์เข้าไปแล้ว ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีสองเมนูเหมือนเดิมนะครับดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือถ้ากดไปนี่ก็ยังเป็นศูนย์นะครับเพราะยังไม่ถึงวันลงทะเบียนส่วนเมนูสีเหลืองครับกดลงทะเบียนรับสิทธิ์จะมีของประชาชนสีแดงแล้วก็ของฝั่งร้านค้านะครับเดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปนะครับขึ้นบอกว่าพบกันคนละครึ่งเฟสสามกลับมาครั้งนี้พร้อมสิทธิ์จำนวนสามสิบเอ็ดล้านสิทธิ์นะครับประชาชนลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนหกสี่เวลาหกนาฬิกาเป็นต้นไปส่วนด้านล่างสุดนะครับบอกว่ารับสิทธิ์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันหรือสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทตลอดโครงการนะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ในเรื่องของกรอบระยะเวลาการใช้สิทธิ์นั้นนะครับโดยเฉพาะวันเริ่มโครงการหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยถ้าสถานการณ์โควิดมันยังไม่ดีขึ้นนะครับทางด้านกระทรวงการคลังอาจจะมีการประกาศเลื่อนออกไปก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันเพิ่มเติมไปดูข้อมูลถัดไปนะครับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับบอกว่ากลุ่มผู้ลงทะเบียนเฟสสามอันดับแรกนะครับประชาชนที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนดนะครับหมายเหตุผู้เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองสามารถลงทะเบียนได้นะครับเห็นไหมครับวันนี้เว็บไซต์คนละครึ่งเนี่ยจะบอกไว้แค่ว่าคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองลงทะเบียนได้แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าแค่กดยืนยันรับสิทธิ์ไหมหรืออะไรไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับมีอะไรบ้างสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับรับสิทธิ์ สามพัน บาทรอบที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมถึงสามสิบกันยายนนะครับหนึ่ง อ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทรอบที่สอง หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหมายเหตุครับสิทธิ์ในโครงการสามารถสะสมใช้ได้ความหมายก็คือไอ้ สามพัน บาทเนี่ยเราสามารถใช้ได้ตลอดหกเดือนเลยครับไม่ใช่ว่าสามเดือนแรก หนึ่งพันห้าร้อย ใช้ไม่หมดอันนี้จะโดนตัดไม่ตัดนะครับหมายเหตุระบุไว้ชัดเจนโฆษกคลังก็เคยพูดนะครับว่าสะสมเอาไว้ใช้ได้ครับ ส่วนแถวล่างสุดนะครับ ช่องทางการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ มี หนึ่ง ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ สอง ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังพร้อมผูก G Wallet นะครับ ภายในวงเล็บ กดแถบโครงการคนละครึ่ง นั่นแสดงว่าคนที่มีแอปเป๋าตังนะครับ ทุกคนเลยไม่ว่าจะอยู่ในโครงการไหนมาก่อนก็ตาม วันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับ ท่านจะต้อง เจอกับเมนูคนละครึ่งในแอปเป๋าตังแล้วให้ท่านกดที่แถบโครงการคนละครึ่งครับ นี่คือขั้นตอนการลงทะเบียน แต่เดี๋ยวว่าการกรอกข้อมูลนั้นมันจะเหมือนกันทั้งสองข้อหรือเปล่า เดี๋ยวเราติดตามความชัดเจนไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้มีเท่านี้ ด้านล่างสุดนะครับ ประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงโครงการ ได้หนึ่งครั้งนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผ่านช่องทาง แอปเป๋าตังเท่านั้น ในกรณีหมายเหตุด้านล่างสุดเนี่ย ผมตีความหมายน่าจะเกี่ยวโยงกับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ว่าหากเราลงคนละครึ่งไปแล้ว แล้วต้องการเปลี่ยนไปลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ย ท่านสามารถลงทะเบียนใหม่นะครับ แต่ ช่องทางที่ท่านจะทำได้คือผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นภายใน ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ เพราะว่ายิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยเขาจะเปิดลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนครับ อันนี้เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ไปดูข้อมูลถัดไปครับ ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของโครงการต่างๆนะครับ ทั้งเพิ่มกำลังการซื้อของบัตรสวัสดิการ เพิ่มกำลังการซื้อของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คนละครึ่งนะครับ แล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ข้อมูลถูกระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าประชาชนสามารถเข้าร่วมโครงการได้หนึ่งโครงการเท่านั้นจากทั้งหมดสี่โครงการ โดยเฉพาะกลุ่มบัตรสวัสดิการและกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน ถ้าท่านมาเลือกลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้ ท่านก็จะได้แค่โครงการใดโครงการหนึ่งอันเดียวเท่านั้นนะครับ สิทธิ์เดิมที่จะเพิ่มให้เดือนละสองร้อยบาทหกเดือนก็จะถูกตัดไปด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของกรุงไทยนะครับ บอกว่าเป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนโครงการคนละครึ่งไม่ผ่านนะครับ ลักษณะตู้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนแถบ สีน้ำเงินด้านล่างนั้นท่านผู้ชมสามารถดูขั้นตอนได้นะครับ เข้าไปเว็บไซต์ก็ลองกดดูนะครับ ความหมายแบบนี้หมายความว่ายังไงครับ อาจจะมีการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนในโทรศัพท์มือถือเหมือนเดิมก็ได้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นข้อมูลจากกระทรวงการคลังภาครัฐเนี่ยค่อนข้างกำกวมนะครับ แม้ว่าวันนี้ก็ยังดูว่าไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมี ภาพแล้วก็ข้อมูลของตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าตัวช่วยในการยืนยันตัวตนเพิ่มเข้ามานอกจากที่จะต้องไปกรุงไทยเอาเป็นว่าเรื่องนี้ติดตามไปด้วยกันนะครับผมทิ้งเป็นการบ้านไว้ตรงนี้ว่ามันยังไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับการยืนยันตัวตนนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะต้องสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนเหมือนเดิมหรือไม่สำหรับคนใหม่นะครับคนเก่าอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนภาพถัดไปนะครับเป็นการแจ้งเตือนทุกการใช้งานนะครับก็จะมีช่องทางให้เราเนี่ยติดตั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ กรุงไทย Connect นะครับเพื่อการติดตามสอบถามแจ้งเตือนทุกการใช้จ่ายนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับ ต่อไปครับเป็นกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพิ่มกำลังการซื้อวงเงินสิทธิ์ใช้จ่ายสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือน สิทธิ์ไม่สะสมนะครับหมายถึงว่าไอ้สองร้อยบาทจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั่นเองนะครับ สิทธิ์รวมตลอดทั้งโครงการสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ใช้จ่ายได้ที่ร้านธงฟ้าร้านค้าคนละครึ่งเฟสสามระยะเวลาโครงการ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกินระยะเวลา หก เดือน นั่นแสดงว่าชัดเจนแล้วนะครับสองร้อยบาทที่ภาครัฐเติมให้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็บัตรประชาชนท่านสามารถซื้อได้ทั้งที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าที่มีป้ายสัญลักษณ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามนั่นเองนะครับและที่สำคัญสองร้อยบาทที่เติมเข้ามานั้น จะสะสมไม่ได้นะครับต้องใช้ให้หมดภายในเดือนแต่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินพื้นฐานหรือว่าสวัสดิการพื้นฐานเดิมที่ท่านได้ทุกวันที่หนึ่ง สองร้อยและสามร้อยบาทอันนั้น ท่านซื้อได้เฉพาะที่ร้านธงฟ้าอย่างเดียวนะครับไปซื้อร้านคนละครึ่งไม่ได้เพราะนั้นจะมีตัวเลขสองยอดนะครับอันนี้ก็ต้องจำแล้วก็พยายามทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยเดี๋ยวจะสับสนนะครับ ไปดูข้อมูลถัดไปนะครับบอกเอาไว้ว่ากลับมาอีกครั้งกับมหกรรมชิมช็อปใช้คนละครึ่งเฟสสามรัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดสูงสุด สามพัน บาท ส่วนข้อมูลด้านล่างบอกเอาไว้เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนะครับสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนไม่เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะครับรัฐบาลสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยให้เป็น สิทธิ์คนละครึ่งนะครับรับสิทธิ์ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันหรือสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการ ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังช่อง G Wallet กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการความหมายก็คือนะครับสำหรับคนใหม่ส่วนคนเก่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับคนใหม่ที่ไม่เคยเข้าร่วมหรือว่าใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ย คำว่ารัฐ ช่วยจ่ายต่อวันไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะครับคือยอดสูงสุดต่อวันที่รัฐจะออกให้นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราสแกนซื้อของเราจะต้องเติมเงินเราเข้าไปนะครับถ้าเราจะใช้เต็มวงเงินต่อวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราก็เติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับหรือเราจะใช้แค่ห้าสิบบาทเราก็เติมเงินเข้าไป แค่ยี่สิบห้าบาทนะครับเพราะว่ารัฐออกให้ครึ่งหนึ่งเรายี่สิบห้ารัฐยี่สิบห้าแบบนี้นะครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องที่เถียงกันมาตลอดสัปดาห์นะครับก็ถือว่ามันชัดเจนขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับก็คือเรื่องของการลงทะเบียน หน้านี้บอกเอาไว้ว่าการลงทะเบียนรับสิทธิ์สามารถลงทะเบียนได้สองช่องทางนะครับช่องทางแรกลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ช่องทางที่สองครับลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมผูกบัญชี G Wallet นะครับกดแถบโครงการคนละครึ่ง สำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการมาตรการรัฐที่ใช้แอปเป๋าตัง ความหมายก็คือนะครับ ไม่ว่าจะเคยอยู่ในคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองมาก่อนอยู่ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนรับสิทธิ์เราชนะหรือมสามสิบสามมาก่อนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยท่านสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับพร้อมผูกบัญชี G Wallet ซึ่งคำว่าพร้อมผูก G Wallet เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องมีการยืนยันตัวตนใหม่หรือเปล่านะครับ ไปดูที่หมายเหตุนะครับบอกเอาไว้ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงการลงทะเบียนได้หนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนไปใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ผ่านแอปเป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเวลา สี่ทุ่มนะครับความหมายก็คือเหมือนที่ผมบอกก่อนหน้านั้นเลยครับว่า ใครที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งไปแล้วนะครับแล้วต้องการไปรับสิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยท่านจะเปลี่ยนแปลงโครงการได้ครั้งเดียวและ ทำผ่านแอปเป๋าตังนะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับในแอปเป๋าตังก็คงจะมีแบนเนอร์หรือว่าเมนูยิ่งใช้ยิ่งได้ขึ้นมานะครับส่วน ยี่สิบเอ็ด มิถุนาใครลงยิ่งใช้ยิ่งได้แล้วอยากจะเปลี่ยนมารับสิทธิ์คนละครึ่งถ้ายังไม่เต็มนะครับย้ำว่าถ้าสิทธิ์ยังไม่เต็มก็สามารถทำผ่านแอปเป๋าตังได้นะครับทำได้ครั้งเดียวแล้วก็จะต้องทำภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ ไม่เกิน สี่ทุ่มนะครับ อ่านี่คือรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยววันที่ สิบสี่ ก็ให้มากดที่เมนูสีแดงนี่แหละนะครับแต่ตอนนี้กดไปก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ไปดูในส่วนของร้านค้าคนละครึ่งกันบ้างนะครับสำหรับร้านค้าคนละครึ่งนั้นจะได้รับเงินจากการขายสินค้าในวันถัดไปนะครับโดยร้านค้าจะได้รับเงินแยกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งครับเป็นเงินส่วนที่ประชาชนชำระผ่าน G Wallet นะครับก็คือคนละครึ่งสมมุติมีคนมาซื้อของร้อยบาทนะครับมันก็จะเป็นเงินของประชาชนที่เติมเข้าไปใน G Wallet เนี่ยห้าสิบแล้วก็ภาครัฐออกให้อีกห้าสิบนะครับไอ้เงินที่ประชาชนเติมเข้าไปห้าสิบบาทนี่แหละครับ ธนาคารจะโอนเข้าบัญชีของร้านค้าคนละครึ่งนะครับ ในช่วงเช้ามืดนะครับของวันถัดไปก็คือตั้งแต่ตีสองเป็นต้นไปนะครับ สำหรับเงินส่วนที่สองที่ภาครัฐออกให้นะครับ ของสิทธิ์คนละครึ่งร้านค้าจะได้รับในช่วงเย็นนะครับประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปของวันถัดไปนะครับก็คือจะช้ากว่าเงินที่ประชาชนจ่ายแต่ทั้งสองส่วนมันจะจ่ายพร้อมกันนะครับเวลาสแกนจ่ายเดี๋ยวไปดูตัวอย่างด้านล่างอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตัวอย่างด้านล่างเขาบอกเอาไว้นะครับว่าร้านค้าขายสินค้าในราคาสามร้อยบาทเวลามีคนมาซื้อของสแกนผ่านแอปเป๋าตังเข้าแอปถุงเงินนะครับ เวลารับเงินเนี่ยไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฝั่งที่ประชาชนเติมเข้าไปร้านค้าจะได้รับโอนเข้าบัญชีตั้งแต่ช่วงตีสอง ของวันถัดไปเป็นต้นไปนะครับส่วนอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่เหลือที่เป็นส่วนของภาครัฐออกให้ นะครับจะถูกตัดยอดเข้าบัญชีของร้านค้าคนละครึ่งนะครับ ในช่วงตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปของวันถัดไปนะครับมีเงินแยกเป็นสองส่วนตอนจ่ายประชาชนจ่ายพร้อมกันแต่ว่าตอนที่รัฐจะตัดเงินเข้าบัญชีของร้านค้าเนี่ย จะช้าเร็วต่างกันนิดนึงนะครับก็ทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับที่ทางแอดมินได้ สรุปมาให้ รายละเอียดบางเรื่องอาจจะยังดูกำกวมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการลงทะเบียนแต่ก็เริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น เว็บไซต์จากโครงการคนละครึ่งเฟสสามล่าสุดนะครับเพราะนั้นก็ต้องยึดตามหน้าเว็บไซต์ไปก่อนนะครับหากไม่มีการเปลี่ยนแปลง หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปพร้อมกับเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ